สวัสดีค่ะวันนี้
อ่ะ
เรามาเรียนกัน
อ่ะมาทำยังไง อ่ะ ต่อเลข อันนี้อะไร เลขอะไรบอกด้วย
หนึ่ง
อ่า
สอง
อ่า
สาม
โอเค
หนึ่ง
เลขสี่อยู่ไหน เลขสี่ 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 สี่ อ่ะทำมือสี่ดิ
สี่
อ่า ห้า อ่ะ ต่อไปเลขอะไร ห้าแล้วอะไรตกต่อ
หก หนึ่ง
ห้าแล้วอะไรต่อ หก
หก
อ่าทำท่าหกสิ อ่า หก หกทำไง อันเนี้ยหกเนี่ย อ่าไหนทำดิ หก ไหนหันมา หก นี่ทำอย่างนี้ ห้า เลขห้า เออ หก เจ็ด เจ็ดทำยังไง เนี่ย เจ็ด อ่ะ เจ็ดทำไง อ่ะ อันนี้ห้า อันนี้ห้า อ่ะ ชูมาสอง อ่ะ หันหน้ามาหาแม่สิ เจ็ด โอเค อ่ะ แปด นี่แปด ไหน อ่ะ แปด ถูกต้อง อ่ะ เก้า อ่ะ ถูก ต่อไปเป็น เท่าไหร่ เก้าแล้วเท่าไหร่
เก้า
เก้าแล้วอะไร
แปด
<laughs> ไม่ได้อย่านับถอยหลังดิ เก้าแล้วอะไรต่อ เนี่ย เก้าแล้วอะไร
สิบ
อ่า สิบ ไหนดิทำนะ ถ้าสิบให้แม่ดูดิ เย้เก่ง นี่ อันนี้คือตัวเลข ปะ ไปแปะบนกระดานนะ โอเคปะ
เออ
go
โก
ไปเลย ไปแปะเลย หนึ่ง หนึ่งอยู่ไหน เอาหนึ่งก่อน โอเค เลขอะไร เลขอะไร
เลขสาม
ต่อไปเลขอะไร
ตัวเนี้ย
ต่อไปเลขอะไร เลขสี่ เออ ต่อไปเลขอะไรต่อ เลขอะไรบอกด้วย
เลขห้า
โอเค อ่า ต่อไป เลขอะไร
เลขหก
อ่า ไป
เลขแปด
อ่า เลขหกแล้วเลขอะไรต่อ
เลขเจ็ด
อืม
เลขเก้า
อ่า
ไม่ใช่ใช่แปด แปดก่อน
<laughs> ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง <laughs> ลืม อ่า ต่อไป เอาอันเดียวสิ อันเดียว อันเดียว
เอาเอาเดียว
อ่า โอเค เลขอะไร
เก้ สิบ
โอเค ไหน นับหนึ่งถึงสิบให้แม่ดูดิ หนึ่งหนึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เย้ เก่ง อ่ะ สีอะไร สีอะไร
แล้วค่ะ
โอเค ไป อ่ะ ต่อไปสีอะไร
ลืมเยอะ
<laughs> ลืม สีอะไร สีอะไร
หนึ่งก่อน
อ่ะ สีอะไรก่อน อ่ะ โอเค เดินกลับมา เดินกลับมา มาเอาตัวอักษร one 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 เออ โอเค อ่ะ เดินกลับมา
ตรงนี้มันไม่สวยอ่ะ
<laughs> ต่อไป อืม อ่า เดินกลับมาอย่าตกสะพานดิ อย่าตกสะพาน อย่าจมน้ำเลยนะ
ไม่ถูกเนี่ย
<laughs> อ่า ต่อไปเป็น
T
T no ดูสิ T มีตัวอะไรบ้าง
T E
T
S
H
I E
R
R R
E E
E E
อ่ะ ดูดิ T H หาตัว T ก่อน ตัว T นำหน้าก่อน หาตัว T ก่อน ตัว T นำหน้าตัวไหนมีตัว T บ้าง อืม ดูสิ เหมือนไหม
เหมือน
อ่า ไป เย้ กลับมา
อันนี้เลขสี่เหรอ
ใช่ ไหน four เดี๋ยวดิ four มีตัวอะไรบ้าง
X
F I
O
R
U X
R
R
ดูซิตัวไหนมี หาตัว F ก่อน F F O แล้วหาต่อไปเป็น O F O ไหน F O R U R ไหม U R ไหม U R นี่ไง
อืม
U R ไป
เอาไม่เอา
<laughs>
มาวางไหม
เอาเร็วไปเลย อ่า อ่าต่อ อ่าห้า five F
นี่เหรอ
ดูสิ ดูสิมันมีตัวอะไรบ้าง
F
อ่ะตัวอะไรอีก F แล้วอะไรอีก
ร้อย
I อะไรอีก I
I J E E
V อ่ะไหนดูสิ มีไหม
E
F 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 ขึ้นก่อน อ่า I มีไหม มีตัว I ไหม F I มีไหม
V
V V มีไหม
V
E มีไหม
V
อ่ะ อ่านว่าอะไร ไฟ
ไฟ
อืม มากลับมา ต่อไป หก six มีตัวอะไรบ้าง
X
S
Y
S
S
I
I X
X อ่ะ มีไหม S หาตัว S ก่อน S I S แล้วก็ I ดูสิ six อะ six อืม ไป เอาข้างล่างหน่อย โอเค มามา มาเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ต่อไป seven seven มี S E V seven หาตัว S ก่อน S นำหน้า S S อ่า S E V E N มีไหม เหมือนกันไหมดูเช็คก่อน เช็คก่อน S
เฮ้ย
อ่า X X มีตัว E I E E ขึ้นก่อน E E อันนั้นมัน N โอ้ปิวละ
ไปถึงกลาง
กับหัว กับหัวครับ กับหัว กับหัว X กับหัว ใช่ โอ้ปิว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 อ่า
เดี๋ยวน้ำเลย
อ่า ไหน N I N E N N อันนั้นมัน T N I มี I ไหม
อืม
ไหนดูซิเช็ค N I ไหนเช็คซิอ่ะ ดู N
N I J
N
N N
E
E
อ่ะ ไป
เอาไปสองอันเลย
ไม่ได้ เอาไปอันเดียวก็พอ เดี๋ยวตกสะพาน เออนะ <laughs> โอเค มา มาเอา ten กระโดดมาเลย เออ อ่ะ ten T E N อ่านว่า ten
อืม
แปลว่าสิบไปแล้วครับ
ยังไม่ทำจัง
กระโดดไปเลย กระโดดข้ามว่ายน้ำเลย ว่ายน้ำไปเลย <laughs> โอเค อ้าว อ่านภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย
หนึ่ง สอง
one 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 อ่ะ one one เร็ว ดัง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 
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three,
ดังดัง
four. One, two,
ดีดีๆ
สอง.